ยอดรับยอดจ่ายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับที่ประชุมคณะกรรมการฌกสอสมนะครับ แจ้งข่าวแล้วนะครับ ยอดรับยอดจ่ายของสมาชิกฌกสอสมเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับ สมาชิกฌกสอสมถึงแก่กรรมจำนวน ห้าร้อยสี่สิบแปด รายครับ ยอดจ่ายก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับ ก็คือเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกของแต่ละคนนั่นเองนะครับ และทายาทของสมาชิกที่เสียชีวิต จะได้รับเงินในรอบจ่ายเดือนเมษายนนี้โดยประมาณนะครับ สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ดังนั้นยอดรับยอดจ่ายในเดือนนี้นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดจ่ายเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท และยอดรับก็คือเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับเท่ากับ สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ จึงแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องอสสสมทราบโดยทั่วกันนะครับ วันนี้หมอชาติก็มาพบกับพี่น้องอสสสมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีเรื่องด่วนข่าวด่วนก็จะรีบมาแจ้งพี่น้องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่านะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามที่เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่าเช่นเดียวกันนะครับ ไปกดติดตามนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ